ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการเผยแพร่คลิปลงโซเชียลมีเดียต่างๆครับถึงผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะครับออกมาโบกรถด้วยตัวเองติดตามรายงานพิเศษจากคุณดารินหอวัฒนกุลครับ
นี่คือกิจวัตรประจำวันของนางสาลีสุพรรณผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยาที่จะออกมายืนเป่านกหวีดพร้อมโบกรถอยู่กลางถนนในซอยวัดเกาะสุวรรณารามย่านสายไหมจนกลายเป็นภาพคุ้นชินของนักเรียนและผู้ที่สัญจรผ่านไปมาในย่านนี้สร้างความประทับใจให้กับหลายคนที่พบเห็นจนมีผู้ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนำไปเผยแพร่บนโลกสังคมออนไลน์และมีการออกมาร่วมแสดงความคิดเห็นกดแชร์กดไลค์กันเป็นจำนวนมาก
แกเป็นคนที่มีน้ำใจครับ เป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ครับผม ขยายความก็คือว่าเวลาแกออกมาโบกรถเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่มีประชาชนที่เขาหงุดหงิดหรือว่าไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกัน เพราะว่าหน้าโรงเรียนช่วงเวลาเร่งด่วนโดยเฉพาะตอนเย็นเนี่ย แค่ประมาณไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก็หมดแล้ว คือถ้าในโรงเรียนหมดทุกอย่างก็โอเคแล้วครับ
ด้วยถนนที่เป็นซอยแคบมีโรงเรียนสถานที่ราชการและชุมชนทำให้มีรถเข้าออกในแต่ละวันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนที่มีผู้ปกครองมารับส่งบุตรหลานซึ่งนางสาลียอมรับว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอตัดสินใจออกมายืนช่วยโบกรถโดยจุดที่เธอจะเข้าไปช่วยตำรวจจราจรสายไหมดูแลเป็นประจำคือหน้าโรงเรียนและบริเวณแยกซอยทาราซึ่งเป็นทางสามแพร่งที่ไม่มีสัญญาณไฟจราจรจึงทำให้มักจะเกิดปัญหาการจราจรติดขัดและเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
คนตรงก็อยากจะตรง คนเลี้ยวขวาก็อยากจะเลี้ยวขวา คนเลี้ยวซ้ายก็อยากเลี้ยวซ้าย นั้นปัญหาก็มีคือการชนกัน เมื่อชนกันปั๊บเนี่ยปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็คือการยืดเวลารอตำรวจรอเคลมประกัน รถติดยาวอีก กลับบ้านกันดึก ผอ.ก็มองตรงนี้ว่าอยากจะให้ทุกคนกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพ แล้วก็อยากให้กลับบ้านด้วยระยะเวลาอันสั้น
นางสารียอมรับว่าสิ่งที่เธอทำทุกวันนี้ไม่ได้ต้องการคำชื่นชมแต่ทำลงไปด้วยความรู้สึกของการเป็นแม่พิมพ์ที่นอกจากบทบาทหน้าที่ในการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้กับเด็กนักเรียนแล้วการเป็นตัวอย่างที่ดีในการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนหรือรอให้ใครมาหยิบยื่นให้ก่อนก็เป็นสิ่งที่เธอต้องการปลูกฝังให้กับเด็กนักเรียนเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีดาริน หวัฒนกุล ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน